สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำไข่เจียวชะอมกันครับ ดูสิ สุกเหลืองดูน่าทานสุดๆเลยครับเนี่ย นี่เดี๋ยวผมให้ดูข้างในก่อน นี่เลยครับ สุกดีถึงข้างในเลยครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็นชะอมครับ อันนี้เราล้างทำความสะอาดแล้วก็เด็ดยอดกับใบเตรียมรอไว้เลยนะครับ ไข่ไก่ครับ เสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ เสร็จแล้วชะอมที่เราเด็ดไว้ครับ อันนี้ผมจะเด็ดมาก็จะเป็นใบยาวๆก้านยาวๆอย่างนี้ครับ ก็ให้เรานำมาตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนเลยนะครับ นี่ก็จะช่วยทำให้เวลาที่เราทำเป็นไข่ชะอมแล้วจะคลุกเคล้าได้เข้ากันง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ก็ใช้เป็นกรรไกรหรือว่ามีดหั่นเอาเลยก็ได้นะครับ ก็นี่เลยครับ เราก็จะได้ชะอมที่เราตัดเป็นท่อนสั้นๆเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ผมจะทำแบบไข่ชะอมหนานุ่มนะครับ เราก็ใช้ชะอมเยอะหน่อยนะ พักรอไว้กันครับ แล้วก็ไข่ไก่ครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ เล็กน้อยพอนะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราไปทานเราจะทานกับน้ำพริกกะปิอย่างเงี้ยครับ รสชาติจะได้ไม่จัดเกินไปนะ แล้วก็ ตีให้แค่พอเข้ากันครับ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ก็นำไข่มาเทใส่ลงไปในชะอมที่เราเตรียมไว้เลยครับ อันนี้ใส่ลงไปพอประมาณก่อนนะครับ เราจะไม่ได้ใส่ไข่เยอะเกินไปนะ กะให้แค่ไข่คลุกเคลือบกับชะอมได้ทั่วๆก็พอครับ นี่ครับ อย่างวันนี้ชะอมเยอะก็ใส่ได้หมดเลยครับ สามฟอง แล้วก็ คลุกเคล้าให้ ทั่วเลยนะครับ ให้เข้ากันดีเลยนะ เนี่ยครับ ท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ สังเกตดูนะครับ เนี่ยพอเราคลุกเสร็จแล้วไข่ก็จะเกาะกับชะอมทั้งหมดเลยครับ แทบไม่เหลือน้ำไข่อยู่ข้างล่างเลยนะ เดี๋ยวเราไปลงมือทอดกันเลยครับ เสร็จแล้วเราก็มาลงมือทอดไข่ชะอมกันเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องมีครับก็เป็นกระทะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นกระทะเคลือบครับ แต่ว่ากระทะที่เราใช้แนะนำให้เป็นกระทะที่มีความหนาหน่อยนะครับ เพื่อที่จะกระจายความร้อนได้ดีนะ ทำให้ไข่ที่เราทอดอะสุกถึงข้างในครับ แล้วก็สีสวยเสมอกันนะ แล้วก็สิ่งที่ต้องมีอีกอย่างครับ ก็นี่เลย ผมจะจะเตรียมเป็นฝาปิดครับ อย่างกระทะตัวนี้ไม่ได้มีมาพร้อมฝาครับ ก็ต้องหาฝาที่ปิดได้พอดีอย่างนี้นะครับ แล้วก่อนอื่นก็เปิดเตาได้เลยครับ ใช้เป็นไฟกลางค่อยไม่อ่อนพอนะครับ วอร์มให้กระทะร้อนนะครับ แล้วก็สเปรย์น้ำมันลงไปให้ทั่วครับ ใครไม่มีที่สเปรย์จะใช้วิธีการทาก็ได้นะครับ พ่นไปให้ติดเคลือบให้ทั่วทั้งขอบกระทะเลยนะครับ แล้วก็ตัวก้นกระทะด้วยนะ นี่เดี๋ยวเรารอให้กระทะร้อนขึ้นมาก่อนครับ พอกระทะร้อนทั่วกันก็ใช้ได้แล้วครับ ให้เรา นำไข่ชะอมที่เราเตรียมไว้ครับ ใส่ลงไปได้เลย คลุกเคล้าให้ดีก่อนอีกรอบด้วยนะครับ กวาดลงไปให้หมดเลยครับเนี่ย เสร็จแล้วก็ เกลี่ยหน้าให้เรียบเลยนะครับ ให้เรียบเสมอกันเลยนะ เวลาทอดออกมาเสร็จแล้วจะได้ดูสวยงามน่ารับประทานครับ เสร็จแล้วก็ให้เราปิดฝาได้เลยครับ แล้วก็ลดไฟลงเลยนะครับ ใช้เป็นไฟอ่อนสุดเลยนะ นี่เราต้องการให้ตัวไข่ชะอมเราร้อนระอุไปเรื่อยๆครับ เพื่อให้ไข่ข้างในสุกดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเลยครับ ก็จะช่วยทำให้เราทำไข่ชะอมที่หนานุ่มดูน่ารับประทานสุดๆเลยครับ นี่ครับผมให้ดูผมใช้ไฟแค่นี้ครับ วงเดียวครับอ่อนสุดเลย เพราะว่าเราวอร์มให้กระทะร้อนแล้วเดี๋ยวเขาจะระอุขึ้นมาเองครับ นี่ครับ ตอนนี้พอเราอบไข่ชะอมมาได้สักพักครับ ก็ไข่เริ่มจะสุกแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อืม กลิ่นเริ่มหอมแล้วเนี่ย สังเกตดูครับ พอไข่เซตตัวด้านข้างใช้ได้แล้ว แค่แซะดูนะครับว่าเป็นสีสวยแบบที่เราต้องการหรือยัง อันนี้สวยได้ที่แล้วครับ ให้เราสเปรย์น้ำมันไปด้านบนด้วยนะครับ ใครไม่มีที่สเปรย์ก็ พรมๆลงไปนะครับ อันนี้เล็กน้อยพอนะ นี่เป็นเทคนิคครับ เพราะงั้น เวลาที่เราพลิกกลับลงไปแล้วไข่จะด้านแล้วดูไม่น่าทานครับ เราต้องสเปรย์น้ำมันไปนิดนึง หรือว่าก็คว่ำลงไปก่อนแล้วค่อยหยอดน้ำมันลงไปข้างๆก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็ แซะขึ้นมาพลิกกลับหน้าได้เลยครับ เวลาพลิกก็จะ ต้องใช้ความสามารถนิดนึงนะครับ อืมดูสิ สุกเหลืองดูน่าทานสุดๆเลยครับเนี่ย หอมมาก แล้วก็ปิดฝาอบต่ออีกสักครู่ครับ อันนี้เราอบให้ไข่สุกดีถึงข้างในก่อนนะครับ ว่าเวลาเราปิดอบเนี่ยจะทำให้ไข่สุกได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ เพราะความร้อนกระจายทั่วถึงข้างในเลยนะ สังเกตดูนะครับ ผมยังใช้ไฟอ่อนสุดอยู่นะ วงเดียวเล็กๆเลยครับ แล้วก็เทคนิคครับ ถ้าเกิดใครอบไข่แล้วไข่สีสวยแล้วแต่ว่าตัวข้างในยังไม่สุกดีอะแนะนำให้ปิดเตาก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็ปล่อยความร้อนจากตัวกระทะตัวเตาเนี่ยทำให้ไข่ระอุสุกเข้าไปถึงข้างในได้ครับ สีจะได้ไม่เข้มเกินไปนะ เทคนิคเลยนะครับ ตอนนี้พอเราอบด้านที่สองต่อมาได้สักประมาณ สามถึงสี่ นาทีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ หอมมากๆ วิธีการเช็คสุกง่ายๆครับ ลองกดตรงกลางครับ ตรงกลางจะต้องมีความแน่นครับเนี่ย สังเกตดู อย่างนี้ยังไม่สุกดีครับ มีนุ่มๆอยู่ต้องแน่นอย่างนี้ครับ แบบข้างๆเนี่ยฮะ สังเกตดูครับเนี่ย อย่างเงี้ยยังยวบอยู่ อีกต้องอบต่ออีกหน่อยครับ ปิดฝาอบไว้เลย อันนี้เราอบให้ข้างในสุกดีก่อนเลยนะครับ คอยดูสีด้านล่างด้วยนะ ถ้าเกิดสีเข้มก็อย่างที่บอกเลยครับ ให้เราปิดเตาก่อนได้เลยนะ ตอนนี้ผมก็ทอดไข่ชะอมต่อมาได้สักแป๊บครับ นี่มาเช็คดูนะ โอ้อย่างนี้สุกดีแล้วครับ เราอย่าลืมเช็คดูสีด้วยนะ ผมดูสีก่อน กำลังจะได้ที่เลยครับอีกหน่อย ถ้าเกิดไข่สุกดีแล้วเราสามารถเร่งไฟขึ้นมาได้เลยนะครับ เพื่อให้ด้านนอกเขาสีเข้มแล้วก็สวยแบบที่เราต้องการนะ ทอดเปิดฝาต่อสักครู่เดียวครับ เนี่ยครับ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้ว ปิดเตาได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไข่ชะอมครับ หนานุ่มดูน่าทานมากครับเนี่ย ไข่ชะอมแบบหนาๆเลยครับ ด้านล่างก็สุกเหลืองกำลังดีเลย เดี๋ยวเราไปลองหั่นดูกันเลยนะครับ ก็นี่เลยครับ ไข่ชะอมครับ หนานุ่มเลยนะสิ เดี๋ยวเรามาลองหั่นกันดูเลยนะครับ นี่ก็หั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีที่เราต้องการเลยนะครับ และทานจะได้ทานได้ง่ายนะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูข้างในก่อน นี่เลยครับ สุกดีถึงข้างในเลยครับ ก็นี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หอมมากหนานุ่มดีมาก สุกทั่วถึงข้างในเลยครับ นี่ทานกับน้ำพริกกะปินี่อร่อยเด็ดสุดๆเลยครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ทานไข่เจียวชะอมที่หนานุ่มแล้วก็ดูน่ารับประทานสุดๆเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ